สวัสดีจ้า ช่องแม่เยียอยู่ดีจ้า มื้อนี้แม่เยียอยู่ดีก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิงความงามของป่าสวยงาม อยู่ที่ศาลเจ้าปู่ย่าเด้อค่ะเด้อ อยู่ตรงศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน อยู่ศาลเจ้าปู่ย่านี่ล่ะค่ะ พี่มาเด้อพี่น้องมาเบิงความงามของป่านำกัน ถึงเงินก็หลายเดือนแล้วแม่เยียบ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้าน อยู่แถวตลาดหนองบัวเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมก็เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อยู่ตรงศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเด้อค่ะเด้อ อยู่ศาลเจ้าปู่ย่าจ้า
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปไหว้กรมหลวงประจักษ์ที่เคารพรักของชาวอุดรพ่อหลักเมืองเจ้าปู่ย่าทุกคนที่มาได้คลายทุกข์ร้อน เที่ยวงานประจำปีทุ่งสีเมืองมากมีของดีภูทรไหว้พระพุทธบาทบัวบกแล้วแวะน้ำตกยูงทองเสียก่อน กลับมาแวะนาคาซื้อขิดไม้งามตาไปฝากคู่นอนกล้วยไม้หอมระบือไกลสวนอุดรสัญชัยเล่าไงบางอ่อน ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปชมวัตถุโบราณบ้านเชียงลือลั่นไปทั่วแดนดอนตำนานพญานาคาเล่าขานกันมาคำชะโนดกระชอน ผู้ฝอยลมหนองประจักษ์ชาวอุดรที่รักชอบไปพักผ่อนของกินของฝากมากมายไม่สามารถบรรยายให้จบขั้นตอนก่อนจะเที่ยวเมืองนอกลองไปท่องเที่ยวเมืองไทยที่เมืองอุดร รักไทยต้องเที่ยวไทยอีกทางเลือกหนึ่งไงก็คืออุดร ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดี ไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปชมวัตถุโบราณบ้านเชียงลือลั่นไปทั่วแดนดอน ตำนานพญานาคาเล่าขานกันมาคำชะโนดกระชอน ภูฝอยลมหนองประจักษ์ชาวอุดรที่รักชอบไปพักผ่อน ของกินของฝากมากมายไม่สามารถบรรยายให้จบขั้นตอน ก่อนจะเที่ยวเมืองนอกลองไปท่องเที่ยวเมืองไทยที่เมืองอุดร รักไทยต้องเที่ยวไทย อีกทางเลือกหนึ่งไงก็คืออุดร ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ้าคนดี ไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปดูของดี ที่เมืองอุดร
จ้าสำหรับผู้ใดที่ว่ามีความสนใจอยากเข้ามาชมความงามของป่าสวยงาม ก็เข้ามาได้เด้อค่ะเด้อเข้ามาชมได้จ้าอยู่ที่ศาลเจ้าปู่ย่าศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนี่ล่ะค่ะ เข้ามาชมได้ตลอดเวลาเด้อค่ะเด้อชมฟรีจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้แม่เยียก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมคลิปให้แม่เยียอยู่ดีนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า